จับตาขาเตียงสั่นสามีดาราสาวเมอร์ลั่น unfollow IG เมียแล้ว เกิดอะไรขึ้นถูกชี้เป้ามีเมอที่3ชีวิตคู่พัง จากกรณีที่แฟนเพจดังเจ๊มอย 180 ได้ออกมาโพสต์ข้อความปริศนานางร้าย unfollow ผัว ใครกันเอ่ย ห่างเมียทีไรทำตัวเป็นหนุ่มโสดดันล้าไม่อายฟ้าอายดินจนลูกเมียต้องส่งสัญญาณเตือน unfollow ให้รู้ว่าไม่โอเคแต่พ่อ no สน no care จ้ากลับได้ใจทำนิสัยเดิมเพิ่มเติมเกี่ยวก้อยอีเมอร์ที่3เข้ามาทำให้ขาเตียงสั่นวงเล็บอีกตามเคย และในวันต่อมาเจ๊มอย 180 ได้โพสต์ภาพของเป้ยพร้อมทั้งภาพแคปชั่นหน้าจอว่าเธอนั้น unfollow IG ของสามีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และล่าสุดหลายคนก็แอบสังเกตเห็นว่าทางฝั่งของป๊อปนิธิได้ unfollow เป้ยเช่นเดียวกันเอาเป็นว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราคงต้องรอฟังจากปากของแม่เป้ยเองจะดีกว่าเอาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมกลายเป็นประเด็นที่บนโลกโซเชียลต่างนำมาพูดกันว่าเกิดเป็นคนที่ไม่รู้จักพอจริงๆเลยเนาะเป็นผัวนางร้ายระดับต้นๆแล้วมีลูกที่น่ารักแต่เรื่องผู้หญิงไม่เคยลดละล่าสุดไปดูงานต่างประเทศหายหัวไม่ติดต่อกับที่บ้านลืมเมียไม่ว่าแต่นี่ลืมลูกสิมันตลกจังเลยค่ะทำไงได้เนาะคนมันชอบแอบกินแอบเป็นนิสัยแม้เมียจะสวยแซ่บแถมเก่งและดีก็ไม่เป็นผลเพราะใจมันชอบลองกลิ่นใหม่ค่ะท่านผู้ชมถึงอย่างไรก็แล้วแต่ขอเป็นกำลังใจนะคะขอให้ทั้งสองนั้นตัดสินปัญหาด้วยเหตุผลขอให้นึกถึงหน้าลูกไว้นะคะและขอให้ทั้งสองนั้นกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนเดิมค่ะ